น้องเพชรน้องพลอยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เต็มเต็มเต็ม
<laughs> เพลงอะไร
แล้วเอาไปจัง
เปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้ เดี๋ยวขอเขียนตาก่อนได้ไหมคะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งจับ
อ้าวหยุดสต็อปก่อนช่าง
โอ้ย
เอา
โอ้โห ไม่ร้องไห้
แม่ร้องไห้ได้ไหม
ไม่ได้ ขอแต่งหน้าแบบนี้นะขอไม่แต่งหน้าแบบนี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแต่งหน้าแบบนี้โอเค
ไม่สีดำเลยนะลูกอย่าไปเต้น
เต้นด้วย
ไม่ได้มันเป็นสีดำ
นอนนอนนอน นอนนอน
พูด กำลังพูดเก่งอยู่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ชัดแบบขนาดนั้น
แม่
จ๋า อุ้ยใครอยู่ข้างหลังแม่เนี่ย
โอ๊ยไม่จ้า
โอ๊ยพลอยเหรอ
ไม่
ไหนวันนี้เล่าให้พี่เขาฟังสิว่า ฝนตกไหมบ้านพี่ฝนตกไหม
โอ้ย
ไปละ
โอ๊ยอะไรผมกับแม่โอ๊ยพี่ผมกับแม่อยู่
ห่อนเด้อห่อนเด้อ
ไม่ได้เสียอะไร
นวลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ห่อนเด้อห่อนเด้อ
ได้นะ
หรอ ยัมมี่ อร่อยมาก
มาเขาไม่ขม
ไม่ขมด้วยหรอ
ไม่เลย
ค่ะ
กินได้นะ
กินได้นะ งานเลี้ยงภายใน ที่ขอนแก่นค่ะ ที่หอประชุมไค
มี รายชื่อ
รอกล่อง
กล่องมาแล้ว
ก็เดี๋ยวรอรายชื่อเดี๋ยวไปตัดอันนั้นก่อนนะ ส่งได้แล้ว ของขวัญมาแล้ว
กิน ต่อยาง
ไอติม
ไอติมเหรอ
อุ้ยแม่กินก่อนแล้วนะ
มาแล้ว
อู้หายไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่เจอกัน อะไร
เวทีมาอีกแล้วอ่ะ
โอ๊ยยายยังไม่ยุ่งจะดีเลย
ผมแม่เสียไหม
เอาผมไม่เพเสียหรอก
ผมแม่ไม่ใช่เสียหรอก
มันไม่เห็น
ผมพี่นุ้ยเสียไหมดูสิ เนี่ย
ไม่เสีย
ผมพี่นุ้ย
เสีย
โอ้ กล่อมมาก
แม่เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
พี่จะตำตำตำให้นะ
เนี่ยพี่คิมส่งไอ้ขอบคุณพี่คิมก่อน
เดี๋ยวพี่จะตำตำตำให้นะ
อะไรนะ
ตาพี่ดูดูเนี่ย
อ๋อพี่ก็จะทำให้นะ
เดี๋ยวพี่จะเดินจะไม่
อ๋อค่ะ
นี่ไง
แล้วพลอยแต่งกับแม่ไหม
เย่
พลอยแต่งหน้ากับแม่ไหม พลอยแต่งหน้ากับแม่ไหมเด็กๆถามน้องหน่อยค่ะว่าโตมาอยากเป็นอะไรโอ้โห
อาจจะ
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ยังไม่คิด อาจจะยัง
โตมาอยากเป็นอะไรพลอยหนูโตมาอยากเป็นอะไรลูก หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
มาอยากเป็นอยู่โรงแรม
ฮะ
ฮะ
รู้แล้ว
อยากเป็นอะไรนะ